ประธานรัฐสภาย้ำฝ่ายนิติบัญญัติพร้อมหนุนทหารกล้าในการรักษาอธิปไตยไทย ขณะเดียวกันเร่งประสานสนับสนุนอากาศยานไร้คนขับและระบบแอนตี้โดรนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันประเทศ นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ภายหลังพบปะแม่ทัพภาคที่ 2 และเข้าเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ว่าการลงพื้นที่ในวันนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติหรือประชาชนก็พร้อมให้กำลังใจทหารกล้าทุกนาย ซึ่งปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอด ขณะเดียวกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกแต่ละคนได้นำปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตามแนวชายแดนมาปรึกษาหารืออย่างต่อเนื่อง และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือทหารบาดเจ็บ รวมถึงการดูแลประชาชนในศูนย์อพยพต่างๆ ทั้งนี้จากการรับฟังการบรรยายจากแม่ทัพภาคที่ 2 สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วยคลายความกังวล เพราะทำให้รู้ว่ากองทัพมีความพร้อมและมีแผนปฏิบัติการ ที่ทำให้มั่นใจว่าเราจะไม่เสียอธิปไตยให้กับฝ่ายตรงข้าม เมื่อถามว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ฝากอะไรให้ฝ่ายนิติบัญญัติได้ขับเคลื่อนหรือไม่ ประธานรัฐสภาระบุว่าแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวถึงสงครามในที่ราบจำเป็นต้องรักษาพื้นที่ที่ยึดมาโดยจะไม่ยอมเสียให้กับฝ่ายตรงข้าม และจะไม่ยอมถอยจากที่มั่นที่ยึดได้ตั้งแต่ต้น แต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องอาศัยความรอบคอบในการสู้รบกัน ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่ 2 ฝากถึงรัฐสภาเกี่ยวกับการขอสนับสนุนเรื่องอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนและระบบแอนตี้โดรน โดยตนจะรับไว้และดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป เพื่อจัดสรรงบประมาณ รวมถึงจัดบุคลากรที่มีความรู้ในเรื่องการใช้โดรน ทั้งนี้ประธานรัฐสภายังกล่าวให้กำลังใจทหารแนวหน้าที่กำลังตรึงกำลังอยู่ในขณะนี้ ว่าในนามรัฐสภาที่เป็นตัวแทนของประชาชน ขอให้กำลังใจทหารหาญทุกนาย แม้ว่าการหยุดยิงจะทำให้ไม่เกิดการสูญเสีย แต่ทหารยังคงตรึงกำลังต่อไปเพื่อรักษาดินแดน นอกจากนี้ประธานรัฐสภายืนยันว่ารัฐสภาในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ พร้อมให้การสนับสนุนในทุกด้าน และพร้อมใช้ทุกช่องทางเพื่อสื่อสารให้กับนานาประเทศได้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูกโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาก่อน นอกจากนี้ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยนำเสนอข้อเท็จจริงทำให้สังคมและนานาประเทศเกิดความเข้าใจถึงชนวนเหตุของการสู้รบครั้งนี้
ทางสภานะครับ พร้อมพระปกเกล้าเราก็มาพบกับ แม่ทัพผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เพื่อท่านจะได้บรรยายสรุปว่าที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากนี้ต่อไป ทางกองทัพ มี <coughs> ความกังวลเรื่องอะไรในการที่จะดูแลดินแดนต่างๆ ท่านก็ได้บรรยายให้พวกเราฟังก็เราก็ คลายความวิตกกังวลแทนพี่น้องประชาชนได้ว่ากองทัพนั้นมีความพร้อม แล้วก็มีแผน ปฏิบัติการ ที่เรามั่นใจว่า เราจะไม่เสียอธิปไตยของประเทศนี้ให้กับฝ่ายตรงข้ามครับ ทางฝ่ายแม่ทัพก็ฝากว่าสงครามต่อไปนี้มันไม่ใช่เฉพาะบนพื้นดินอย่างเดียวนะครับ โดรนต่างๆนี่การ เทคโนโลยีการที่จะ สื่อสารข่าวสารต่างๆก็มีมากมายซึ่งทางสภาก็ จะรับสิ่งที่ทางกองทัพห่วงใยนี้ไปให้ฝ่ายรัฐบาลผู้รับผิดชอบในการดำเนินการจัดหา จัดงบประมาณ จับบุคลากร ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องนี้เพราะสงครามขณะนี้มันได้ เปลี่ยนแปลงไป มากกว่าเดิมพอสมควรครับ